สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักหน่วยบนสูตรที่2นะครับเป็นสูตรเลขดับนะครับ10 ครั้งที่1บวกด้วย5คงที่นะครับสูตรในการคำนวณ10 ครั้งที่1บวกด้วย5คงที่ นะครับสถิติตั้งต้น1พฤศจิกายน2564นะครับ0 5เป็น5ได้5เป็นเลขดับนะครับออก0 3 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข5นะครับ5ดับ5ไม่มาวันที่16พฤศจิกายนนะครับ5 5เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก7 6 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข0นะครับ0ดับ0ไม่มา วันที่1ธันวาครับ4 5เป็น9ได้9เป็นเลขดับนะครับผมออก2 5 8หลักหน่วยนะครับเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข9นะครับผม9ดับ9ไม่มา วันที่16ธันวาครับ4 5เป็น9ได้9เป็นเลขดับออก2 3 5นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มาวันที่30ธันวานะครับผม9 5เป็น14ได้4เป็นเลขดับออก0 6 8หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข4นะครับ4ดับ4ไม่มา17มกราคม65นะครับผม9 5เป็น14ได้4เป็นเลขดับออก1 5 9นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข4นะครับ4ดับ4ไม่มาแล้วก็วันที่1กุมภาพันธ์65นะครับผมนะ3 5เป็น8ได้8เป็นเลขดับอันนี้คือแนวทางเท่านั้นนะครับได้8เป็นเลขดับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ